เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ ฮะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม ว่าไงครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะวันนี้นะ บ้านใครอยู่ไกลจากที่นี่มากไหมฮะ มีไหมฮะใครมา มาจากที่ไหนครับคุณแม่ เพชรบุรี มีนบุรี ก็ไม่ไกลนะแม่นะ ไกลบ้างห้าสิบหกสิบกิโล นะ ยี่สิบเองเหรอ ไหนมีใครให้ไกลกว่ายี่สิบกิโลไหมฮะ ชลบุรีโอ้โหมีใครให้ไกลกว่าชลบุรีไหมฮะ ที่ไหนครับยกมือมั่นใจมากเลยที่ไหนฮะ โคราชโอ้โห มาจากโคราชเลยนะ ขอบคุณครับคุณแม่มาจากไหนครับ ไม่บอก ลำลูกกาขอบคุณครับ ร้องเพลงอะไรลูก ให้มาไลฟ์เฉยขอบคุณครับ น่ารักมากเอ้ยสองนิ้วด้วยอ่ะ น่ารักมาก นะฮะ ไม่ว่า จะมาจากจังหวัดไหนนะครับ ใครที่มาจากต่างจังหวัดนี่คือมามาเพื่อมาเที่ยวหรือว่ามาดูคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะครับ ฮะ มาหาผมโดยเฉพาะเลยเหรอ นะพี่ตีพี่ตีมานี่มาดูพี่ตีด้วยไหมฮะดูด้วยต้องควบเลยนะไม่ใช่ดูผมแล้วกลับไม่เอานะ นะฮะ ฝนตกก็ดู นะอย่าให้เห็นนะว่าใครลุกออกไปนะฮะเดี๋ยวผมร้องเสร็จนี่เดี๋ยวผมอยู่อยู่บนรถตู้ดูเลยนะ ส่งบ้านด้วย ฮะ อะเดี๋ยวคันนี้ครับคันนี้ออกไปเดี๋ยวคันนี้อยู่นะ <laughs> นะครับอ่ะมาฟังเพลงต่อไปดีกว่านะครับ อยู่ๆก็มาหวานใส่ เอาอกเอาใจกับฉัน มาอ้อนมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำ เป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการข้างหลังว่าไงเอาแววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ เอาแววตามันฟ้องเธอนี่ว่าไง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ เอานี้หน่อยได้ไหม รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ ขอบคุณครับ